ทำขนมปังแล้วแบบไม่สำเร็จปุ๊บไม่ขึ้นบ้าง ถึง Window Pane ไม่ได้บ้าง เวลา proof แล้วแบบ over เกินไปหรือ under เกินไป เคยได้ยินมาว่าการใส่นมเข้าไปเนี่ยมันทำให้นุ่มมากเลย ฉันใส่นมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้ไหม ทำไมแบบพอใส่ผลไม้หรือใส่พวกถั่วลงไปแล้วอะโอ้โห ขนมปังแบนแต๊ดเลยอะคืออบไม่ขึ้นเลยอะมันเกิดจากอะไร แล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยก็อย่าใส่พวกแอลกอฮอล์เนี่ยที่มีพวกดีกรีสูงสูงสี่สิบดีกรีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าใส่แอลกอฮอล์เยอะจนเกินไปนะคะ โอ้ยยีสต์เมาค่ะ ไม่ใช่แต่คนเมานะคะ ยีสต์ก็เมาเหมือนกันนะคะ ห้าข้ออย่าหาทำถ้าไม่อยากให้ขนมปังพังพินาศ ข้อแรกเลยนะคะ ที่เจอกันบ่อยมากเลยนะคะ เวลาที่เราทำขนมปังเนี่ยตอนที่เรายังไม่ได้มาเรียนเนี่ยนะคะ คือเราอ่ะก็จะไปเจอสูตรต่างๆ ไม่ว่าจะเอามาจากที่ไหนก็แล้วแต่นี่แหละพอเรามาทำเนี่ยเรามาชั่งตวงวัดแล้วเราก็ตีโดของเราเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าหุยโดมันแฉะจังเลยอะแล้วเราทำยังไงคะในการแก้ปัญหา โดยที่เราไม่รู้อะไรเลยในณตอนนั้นนะคะ การแก้ปัญหาก็คือ เราใช้การเติมแป้งโรยลงไป เพราะเราอะคิดไปเองอะว่าโดมันแฉะเราก็นึกจะเติมแป้งก็คือเติมลงไปเลย อย่าหาทำนะคะข้อนี้ทีนี้มาดูกันค่ะ ว่าวิธีเราจะแก้ปัญหาแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ ก็คือถ้าเราเจอโดแฉะๆเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะแก้ปัญหาอันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องถอยกลับไปดูก่อนค่ะ ว่าไอ้สูตรที่เราได้มาเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยพอเราทำเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย hydration ของมันหรือหมายถึงของเหลวในสูตรเนี่ยมันคือเท่าไหร่กันแน่นะคะ หลังจากที่เราหาได้แล้วว่าของเหลวในสูตรนี่คือเท่าไหร่แล้ว อย่างน้อยเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าในสูตรของเราเนี่ยมี hydration หรือว่าของเหลวในสูตรเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโดมันก็จะแฉะประมาณไหนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไปเติมแป้งนะคะ ถ้าเราไปเติมแป้งเนี่ยก็คือสูตรมันก็จะเสียสมดุลไปเลยนะคะอันถ้าสมมุติว่าเราหาได้ว่า hydration มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแปลว่าแน่นอนแหละคุณตีที่แรกเนี่ยโดคุณจะต้องแฉะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแข็งใจตีข้าม stage นั้นไปให้ได้นะคะกระทั่งถึงขึง window pane ได้ ซึ่งตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะม้วนขึ้นมาขึ้นเป็นโดได้เอง ขอให้คุณรู้ก่อนนะคะ ว่า hydration ของคุณเท่าไหร่ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือต้องรู้ว่าขนมปังที่คุณทำอยู่อะค่ะ มันคือขนมปังอะไร สมมุติว่าคุณทำขนมปังที่มันเป็นขนมปังที่เป็นพวกแป้งโฮลวีตมีส่วนผสมของแป้งโฮลวีตนะคะ แป้งโฮลวีตคุณสมบัติของมันคืออะไร มันจะดูดน้ำไม่เก่งนะคะ ก็คือเรียกว่ามันจะกินแรงพวกแป้งสาลีนั่นเอง สมมุติว่าคุณมีแป้งโฮลวีตอยู่ในสูตรประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณถูกกินแรงไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนละค่ะว่าโดของคุณจะต้องแฉะแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือคุณสมบัติของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั่นเองนะคะ คุณถึงจะรอดพ้นและแก้ปัญหาในจุดจุดนี้ไปได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ที่เป็นปัญหากันเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คือการที่คุณทำขนมปังแล้วแบบไม่สำเร็จปุ๊บไม่ขึ้นบ้าง ถึง Window Pane ไม่ได้บ้าง เวลา proof แล้วแบบ over เกินไปหรือ under เกินไป นั่นเป็นเพราะว่าคุณไปจับเวลาตามคำบอกเล่า ก็คือจากต้นต้นสูตรที่คุณได้มานั่นแหละ คุณลืมไปหรือเปล่าคะที่ที่คุณยืนทำอยู่ตรงนี้ กับเครื่องมือที่คุณใช้อ่ะมันไม่ได้เหมือนกับต้นสูตรที่เขาใช้มานะคะต้นสูตรเขาอาจจะยืนทำอยู่ในห้องแอร์สวยๆ ยี่สิบ องศา ยี่สิบสอง องศา หรือว่าแม้แต่คุณไปเอาสูตรจากต่างประเทศมา สิ่งแวดล้อมของเขาเป็นยังไงคะ อากาศเย็นฉ่ำสบาย ตัดภาพมาที่เมืองไทยเป็นไงคะ ครัวไทยขึ้นมาแล้วค่ะ ยี่สิบเก้า องศานะคะ ในครัวที่แบบไม่เปิดแอร์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูสิ่งแวดล้อมของคุณ สังเกตเครื่องไม้เครื่องมือของคุณก่อน สังเกตเนื้อสัมผัสค่ะ หรือแม้กระทั่งตอนเวลาที่ proof นะคะ คุณอาจจะไม่ได้เอาเข้าตู้ proof เนี่ยมันก็ต้องมีแบบตัวแปรเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ ทั้งเรื่องความชื้น ทั้งเรื่องอุณหภูมิที่อยู่ที่บ้านคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องจับสังเกตเอาเอง แล้วขนมปังคุณจะไม่พังพินาศค่ะ ข้อต่อมานะคะ ก็เรื่องของการใช้เครื่องตีนี่แหละค่ะ มอเตอร์ไหม้มาสี่เครื่องแล้วค่ะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ มันเป็นเพราะว่าคุณใช้เครื่องเกินกำลังนะคะ เวลาที่เครื่องเนี่ยเขามีตัวบอกมาเนี่ยนะคะ บอกว่าเออเครื่องเนี่ยใช้ตีได้ หกจุดเจ็ด ลิตร ไอ้คำว่า หกจุดเจ็ด ลิตรในเครื่องนั้นน่ะ เวลาตีเนี่ยเขาหมายถึงว่าคุณน่ะต้องเอาไปตีพวกที่มันเป็น batter cake ที่เป็นของเหลวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แน่นอนคุณตี หกจุดเจ็ด ลิตรเต็มที่เนี่ยเต็มกำลังคุณตีไปเถอะ แต่ตราบใดที่คุณเปลี่ยนมาเป็นการตีโดนะคะ ซึ่งเป็นโดขนมปังเนี่ย โอ้โห คุณไปใช้เต็มกำลังขนาดนั้นเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะโดมันจะจับก้อนกัน จับตัวกันเป็นก้อนใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีความเหนียวอยู่นะคะ ยิ่งก้อนโดกำลังจะได้ที่มากเท่าไหร่นะคะ เครื่องคุณจะสั่นแบบโอ้โห แผ่นดินไหวหลายลิตรมากอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตีอย่างนั้นนะแล้วคุณตีฝืนกำลังเครื่องไปเนี่ยจะเกิดอะไร เครื่องคุณมันจะร้อนเลยอะแล้วพอเครื่องมันร้อนปุ๊บเนี่ย แล้วคุณยังฝืนตีต่อไปตีต่อไปนะคะ มันก็จะเกิดการแบบเกินกำลังเครื่อง มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มอเตอร์ไหม้ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใช้เครื่องพวกนี้นะคะ คุณจะต้องลดอุณหภูมิของของเอ่อตัวโดซะก่อนนะคะ เช่น คุณอาจจะต้องเอาแป้งเนี่ยไปแช่เย็นก่อนสักครึ่งชั่วโมงเพื่อลดอุณหภูมินะคะ แล้วน้ำที่ใช้ตีกับโดเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำเย็นนะคะ แปลว่าคุณเอาน้ำเทใส่น้ำแข็งอะไรก็ได้ตามสัดส่วนของคุณเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นน้ำเย็น แล้วก็หม้อที่ตีเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าอากาศในครัวคุณร้อนมากๆ คุณอาจจะต้องใช้ cold pack อะค่ะ หุ้มรอบๆโถตีนะคะ เวลาที่ตีนะคะ แล้วเวลาที่ตีเนี่ยให้ดูนะคะว่าเครื่องของคุณเนี่ย สมมติว่าเครื่องของคุณเอ่อมีกำลังอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์อย่างเงี้ย แปลว่าน้ำหนักรวมของโดทั้งหมดอะแปลว่ารวมทั้งแป้งทั้งน้ำทั้งเกลือทั้งน้ำตาลอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน หนึ่งกิโลนะคะ เวลาที่ตีนะคะ แต่ถ้าเครื่องของคุณเนี่ยเป็นเครื่องที่มีกำลังแค่ หนึ่งพัน วัตต์อย่างเงี้ย คุณก็ตัวรวมทั้งหมดของน้ำหนักของโดของคุณเนี่ยก็ไม่ควรเกิน แปดร้อย กรัม แบบนี้นะคะ รับรองว่าเครื่องของคุณจะไม่มีวันเกินกำลังและไม่พังแน่นอนค่ะ ปัญหาต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของโดนั่นเองนะคะ อุ๊ย คราวนี้คุณไม่มีปัญหาหรอกเกี่ยวกับการตีโดหรืออะไรเงี้ย คุณผ่าน stage การตีโดบอกอุ๊ยตีได้เนียนสวยขึ้น Window Pane สวยงามแน่นอนละแต่ทำไมแบบพอใส่ผลไม้หรือใส่พวกถั่วลงไปแล้วอะโอ้โห ขนมปังแบนแต๊ดเลยอะคืออบไม่ขึ้นเลยอะมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่คุณไม่ได้คำนวณเปอร์เซ็นต์ของการใส่ไอ้เจ้าพวกผลไม้กับผลไม้แห้งหรือพวกถั่วพวกนี้ลงไปเลยนะคะ ก็คือพวกนี้เราจะต้องใส่เนี่ยไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งนะคะ ถ้าคุณใส่แบบโอ้โหใส่ไปแบบเหลือเฟือเลยเกินแบบเป็นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบคือแบบว่าอุ้ยฉันอยากกินถั่วเยอะอะไรเยอะนะคุณก็ต้องยอมรับว่าขนมปังของคุณน่ะมันจะไม่สามารถที่จะดันตัวขึ้นฟูขึ้นมาได้นะคะเพราะมันไปกดทับโดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะใส่พวกนี้ที่จะเคล้าเข้าไปในเนื้อของตัวขนมปังเลยหลังจากที่มันขึ้น window pane เนี่ยแล้วคุณตีคุณไม่ควรมีน้ำหนักของพวกนี้นะคะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งนะคะของน้ำหนักแป้งนะคะไม่ใช่ของน้ำหนักโดนะสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่คุณต้องคำนวณก่อนนะคะข้อสุดท้ายที่เจอกันมากๆเลยนะคะก็คือเคยได้ยินมาว่าการใส่นมเข้าไปเนี่ยมันทำให้นุ่มมากเลยฉันใส่นม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหม การใส่นม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะผลที่ออกมาจะเป็นอะไรคุณทำออกมาเป็นขนมปังเหมือนกันค่ะแต่ขนมปังของคุณมันจะแน่นแล้วก็ขาดความเหนียวหนึบเพราะอะไรเพราะว่านมมันเป็นไขมันนะคะมันมีความเป็นไขมันที่สูงมากนะคะแล้วก็มันก็จะขาดความเป็น เอช ทู โอ ไป เอช ทู โอ ในที่นี้สำคัญยังไงในการทำขนมปังนะคะเพราะว่าเวลาที่เราทำขนมปังนะคะแป้งสาลีเนี่ยนะคะมันจะมีโปรตีนอยู่สองตัวนะคะก็คือกลูเตนินกับไกลอาดินสองตัวนี้จะจับกันกับน้ำซึ่งเป็น เอช ทู โอ นะคะทำให้เกิดกลูเตนขึ้นมานั่นเองมันก็เลยทำให้ขนมปังของคุณมีความเหนียวหนุบนะคะแล้วก็ขึงขึ้นฟิล์มแบบแบบเหมือนเหมือนที่เราเป่าหมากฝรั่งแบบนั้นนะคะซึ่งในที่นี้เราจะมีศัพท์เรียกกันว่า window pane นั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณใส่นมลงไปทั้งหมดเลยอะค่ะคุณก็จะขาดไอ้กลูเตนตัวนี้ไปก็คือมันเกิดการเป็นกลูเตนที่ไม่สมบูรณ์แต่มันออกมาเป็นก้อนโดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยจะขาดความเหนียวหนึบไปคุณจะได้ขนมปังที่หนักและแน่นไม่ได้เบาและฟูอีกอันนึงนะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากกินขนมปังที่แบบว่ามีแอลกอฮอล์เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณใส่ได้ค่ะแต่คุณยังต้องมีส่วนผสมของหลักเนี่ยเป็นน้ำแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยก็อย่าใส่พวกแอลกอฮอล์เนี่ยที่มีพวกดีกรีสูงๆสี่สิบดีกรีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมากเกินไปนะคะแล้วก็อย่าใส่แอลกอฮอล์เยอะจนเกินไปนะคะโอ้ยยีสต์เมาค่ะไม่ใช่แต่คนเมานะคะยีสต์ก็เมาเหมือนกันนะคะมันจะไม่ขึ้นเลยค่ะนะคะอันนี้สำคัญนะคะเวลาจะใส่อะไรเราต้องดูสัดส่วนนะคะใส่เพื่อให้มันแบบว่ามีกลิ่นอายของพวกนี้เท่านั้นเองนะคะก็แปลว่าคุณอาจจะใส่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ hydration นะคะคุณก็จะได้ขนมปังที่นุ่มแล้วก็มีกลิ่นอายเฉพาะตัวค่ะ สารพันปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะมันจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากนักเรียนที่มาเรียนกับเราค่ะวันนี้นะคะรวมปัญหาเหล่านี้มาไว้ให้แล้วค่ะคิดว่าคนที่อาจจะไม่ได้มาเรียนกับเราแล้วดูคลิปนี้อยู่นะคะก็อาจจะแก้ปัญหาได้ค่ะ